มาเที่ยววัดวังน้ำเย็น มาแต่ขอนแก่นก็มาแวะวัดวังน้ำเย็นต่อ เด็กน้อยย่างออกหน้าแล้วพุ่น น้องสาวกับน้องนุ่ง มามุมนี้ก็สิ มุมสูงเด้ชั้นที่สอง พากันขึ้นมาชั้นสองเดี๋ยวลงไประฆังใหญ่ ระฆังใหญ่ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง จะนี่อยู่ชั้นที่สองพากันขึ้นมาแล้วก็สิพาไปเที่ยว ชมวัตถุชม ภายในบริเวณชั้นที่สอง ว่าสิมีอิหยังแหน่อุ้ยขึ้นมาล่ะ พุ่นน่ะ เหลี่ยมยุบๆอยู่ ภายใน วัด วังน้ำเย็น บ่เคยขึ้นมาเดะนี่เพิ่งครั้งแรกขึ้นมานี่ พุ่นน่ะเหลียวเบิ่งโอ้ยสุด มีแต่อันเครื่องประดับประดา มันอิหยังล่ะใหญ่ๆนั่น เอาเอิ้นอิหยังล่ะ คือแจกันใหญ่บ่ มาทางนี้ก็สิโอ้ยไปกราบไปกราบไปไหว้
งาม
บ่เคยมาจักเที่ย มาก็บ่เคยขึ้นมาชั้นสอง นี่ชั้นที่สอง เรียนยุบๆอยู่ ส่วนมากเขาเจ้าก็สิขึ้นมาถ่ายรูป ถ่ายรูป งามเนาะมื้อนี้ มีแต่ไม้มีแต่ไม้ไปเข้าไปทางในเด้อบัดนี้เดี๋ยวสิพาเข้าไปชั้นใน มีสองชั้นเพิ่นพู้นน่ะสาวๆเพิ่นไปก่อนแล้วไปไหว้หลวงพ่อ หลวงพ่อหยังน้อบัดหลวงพ่อคำปันบ่ พู้น ไปไหว้รูปปั้นเหมือนหลวงพ่อคำปัน คำปันหรือว่าคำพันนี่ล่ะ ประดับไปด้วยไม้ไม้ทั้งนั้นมีแต่ไม้ล้วนๆเลย เสาเป็นยี่สิบสองต้น ยี่สิบสองต้น โอ้ยสับสามคนจับกัน ต่อมือกันสิหุ้มบ่แล้วสามต้นแต่ละต้นมันมีแต่ต้นใหญ่ๆ ได้ขึ้นมานี่บุญหลายเด้อน้องนิ่มขนคิงลุก ได้ขึ้นมาไหว้กัน เบิ่งภาพบรรยายเอาเด้อบัดนี้ เนี่ยพากันมาไหว้ ภาพบรรยาย อันนี้ก็สิเป็นอิหยัง ของเก่าเพิ่นเนาะ เบิ่งเอาพู้นน่ะ ของเก่าเป็นเหรียญเป็นพระเป็นอิหยัง ของเก่าเก่า มันสิใส่ตู้ไว้
บ่เคยเบิ่งเทื่อ
สาธุเอาเด้อไหว้เอาเด้อพามาละบาดนี้ บ่ได้ขึ้นมาง่ายง่ายเดะนี่น่ะ
เป็นตั้งแต่ทางขึ้นแล้ว แน่เฮ็ดไร
อธิษฐานเอาเด้อ
นี่